นกเจ้าเพื่อนๆ เขาก็เห็นเฮาเขาก็ย่อตัวลงเลยเพื่อนๆนั่นนั่นน่ะ เห็นบ่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ ไปละ ฝูงนกเจ้า เจ๊จ๋าสิพามาเลาะ ป่าลงโต่งนี่เจ๊จ๋าเห็นแล้ว ลงโต่งหญ้าได้เพื่อนๆ นี่ โอ้ ตัวใหญ่แท้ โอ้ปลากำลังลง นี่ ตัวบักใหญ่เลยเดี๋ยวนะนะนั่นนั่นนั่น นี่ นี่เพื่อนๆพว ลอยหลวดลาดหลวดลาดนี่ นอนอยู่นี่นะ <laughs> ลงโต่งเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างเห็นแล้ว
หัวลมออกปลาก็ลงโต่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาเลาะเวลาลงหลายๆเป็นตาสะอ่อนได้เพื่อนๆเลย มันหมานแต่ใช่ได้
อืม ตัวบักใหญ่ นี่ นี่เพื่อนๆ พูน นี่ ปลาลงโต่งเด้อเพื่อนๆนั่นนั่นนั่น นี่นี่ นี่นี่นี่มี เจ๊จ๋าว่าเห็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ดีนี่ ว้าย นี่ ถ้ามันได้หลายเมื่อเช้านี้ย่าเอาไปขายแล้วรอบนึงนะคะเพื่อนๆนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่นี่ ดูพวก นี่ แล้วก็ในโต่งแล้วก็มีแล้วก็ นี่นี่ นี่นี่เพื่อนๆนี่ นี่ก็มี นี่มันก็สิลงแบบนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่าหน้าหนาวมาหานะเพื่อนๆมันก็สิลงตามโต่งโต่งหญ้ามีสามสี่โต่งก็สิมีทั้งปลาดุกแบบนี้ช่วงนี้มันลงหานะเพื่อนๆ ก็สิมีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลาข้อย่าบอกให้ไปเอาปลา เดี๋ยวจะใส่ไปแกงใส่หน่อไม้โอ้